สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Toyota Vigo นะฮะ เป็น Vigo Champ ติดตั้งจอ Android แรม สอง รอม สามสิบสอง พร้อมกับกล้องถอยและกล้องบันทึกหน้านะครับ มาดูกันครับ กล้องบันทึกหน้าติดตั้งตรงนี้นะฮะ กล้องถอยติดตั้งด้านหลังนะฮะ ในตำแหน่งตัวรถนะครับ ทดสอบนะฮะ เข้าเกียร์ถอยนะครับ พอเข้าเกียร์ถอยนะฮะ ภาพแสดงผลขึ้นแบบมีเส้นกะระยะให้ด้วยนะครับ พอเปิดไฟหรี่นะ ไฟด้านข้างจะขึ้นแบบนี้ฮะ ทำให้เรามองเห็นนะครับ volume บวกลบ back home นะครับ และ on off นะครับ ผมปิดไฟหรี่นะครับ เห็นไหมฮะ drop ไปแล้วนะฮะ พอเปิดไฟหรี่แบบนี้ครับ มาพร้อมหน้ากากนะครับ ตัวนี้ฮะ เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับ ทดสอบนะครับ ตัวนี้ว่าเปิดแอปอะไรบ้าง สามารถเปิดได้ สอง แอปพลิเคชันในหนึ่งหน้าจอครับ กดค้างไว้นะฮะ กดสไลด์ไปด้านข้างนะครับ แบบ อันนี้เป็น YouTube นะครับ ฝากช่องแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ไปด้วยนะครับ กด Subscribe ไว้นะฮะ ตัวนี้ฮะ มีงานอัปเดตใหม่ทุกวันของเราในช่องนะครับ มีงานใหม่ๆให้ดูนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่สามารถที่จะเปิดได้นะครับ อันนี้เป็นการเลือกดูไฟล์ที่บันทึกนะฮะ อันนี้เป็นการเปิดกล้องหน้านะฮะ เราจะเห็นว่านี่ฮะ ตรงนี้กระพริบอยู่นะครับ มีการบันทึกอยู่นะฮะ สามารถเซตค่าผ่านหน้าจอนะครับ สามารถเรียกดูไฟล์ที่บันทึกไว้ได้นะครับ back กลับมาได้นะครับ แบบนี้ฮะ แบบนี้ครับ สวยงามนะครับ อันนี้เป็นระบบสั่งเสียงได้ด้วยนะฮะ สามารถเล่น ยู เอส บี ได้นะครับ ยู เอส บี สองหัวนะฮะ หัวแรกเรามาติดตั้งกล้องตัวนี้ฮะ หัวที่สองสามารถที่จะเป็น ยู เอส บี ชาร์จด้านนอกได้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่มีความสนใจนะฮะ นี่ฮะ แอปพลิเคชันตัวนี้ที่เรียกดูกล้องหน้ากดปุ๊บ กล้องหน้าแสดงผลนะครับ แบบนี้ฮะ แบบนี้เลย โอเคนะครับ ก็ใครสนใจ inbox สอบถามเพิ่มเติมทางช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio นะครับ สำหรับคลิปนี้น่าลาไปก่อน สวัสดีครับ